สวัสดีค่ะ วันนี้มาเก็บแบล็คเบอรี่กันนะคะ แบล็คเบอรี่ข้างรั้วเราเองค่ะ เขาเริ่มทยอยสุกแล้วนะคะ ช่วงนี้เดือนมิถุนายนนะคะ สิ้นเดือนนะคะ เริ่มสุกแล้ว ปลูกไว้หนึ่งต้นนะคะ แล้วก็ให้เขาเลื้อยตามรั้วมา ฝนตกนะคะ ฝนตก ช่วงนี้ฝนตกอากาศพอดีพอดีที่ญี่ปุ่นค่ะ อย่างเงี้ย เอาไว้ก่อน อย่างเงี้ย จะอมเปรี้ยวๆนะคะ อมเปรี้ยวๆ ไม่แบบว่าไม่หวานมากอะ อมเปรี้ยวอะ จะมีกิ่งแบบ ตรงเนี้ยโดนบัง ไม่หวานมากโดน อมเปรี้ยวๆค่ะ แล้วก็ตรงนี้ ทำแยมก็ได้นะคะ หรือจะปั่นน้ำปั่นผลไม้ก็ได้ ส่วนใหญ่พัดจะปั่นเป็นน้ำปั่นผลไม้นะคะ ชอบอร่อย ใส่กับกล้วยแล้วก็ใส่กล้วยใส่น้ำผึ้ง ใส่น้ำแล้วก็ปั่นนะคะ เอาแต่อันสุกมากก่อน อ้าว ร่วง โดนเกาะร่วง ได้แล้วค่ะ เปรี้ยวๆดี ต้นเขาอยู่ตรงนี้นะคะ เนี่ยข้างหลังต้นไม้ ต้นเขาเล็กๆ มีแตกแขนงอยู่ ไปแล้วค่ะ ฝนตก บ๊ายบาย อ้อ เจออีกอันหนึ่ง มีอีกอัน มองไม่เห็น บ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะ